เดี๋ยวพบกับรายการไปกับไก่กันนะคะ
อ่า
One, two, three.
โอ๊ยจะเปิดได้ไหมล่ะ
เอ้าล็อกเหรอ
โอ๊ย เดี๋ยวไม่ทันได้นี่เลยกูก็นี่แล้วด่าเขาไปแล้ว
เออได้แล้วเนี่ยเออ
ไปขึ้นรถค่ะ
ไปจ้า
ไป
คนที่ขึ้นเลยครับ
อยู่ใกล้ๆอยู่ในตัวเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ใช่ครับหยุด
เดี๋ยววันนี้จะไปลองชิมเนาะเห็นเขาว่ามันอร่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบมันนัวนัวแบบนัวปลาลงปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันถูกมาก20 บาท
อ่ะฮะ อย่า ใช่
ใช่
พี่กัดเดี๋ยวบอก
จุก
พี่กัดเดี๋ยว kukkai บอกนะคะว่าชื่อร้านไหนเดี๋ยวไปขึ้นให้ดู
อืม
ถึงแล้วค่ะเดี๋ยวเดินเข้าไป
อ่า ครับ ตอนนี้ก็ถึงร้านแล้วแม่
ถึงร้านแล้วค่ะ
ดูเมนูเลย
อะไร
อ่ะสั่งมา
บาทอยู่ข้างหลังแต่เห็นว่าร้าน
อ่ะมึงรีบดู20 บาทอยู่เลยนะ
อืม
พี่กำลังรีบชี้20อ่ะเมนูอุ้ยมีแรบบิทด้วยไงนี่ไงเธออยากกินเนี่ยเอามา อย่างละหนึ่ง
ปังไม่ไหว
ไป
อย่างละหนึ่ง
อ๋อนี่ไง
โอ้นานานา
เนี่ยต้มยำโต๊ะตำย่างกุ้ง
ตำย่างกุ้งใช่ไหม
อ่ะ หนึ่ง
อ๋อมีคนละครึ่งด้วย
อ่า ปัง
ได้นะ
หนึ่งใช่
เอาใหม่อย่างละสอง
<laughs>
แต่ละสองไปเลยจุก
อย่างละสองหนึ่งแมตช์
อย่างละสองค่ะเอาใหม่
คำนวณแล้วไม่น่าจะพอ
กูก็ว่าไม่พอหมายถึงตัง
โต๊ะนะไม่พอ
<laughs> โต๊ะไม่พอตังค์
หมายถึงตังกูไม่พอ นี่นะคะอย่างละสองนะคะร้านยำ20 บาทจังหวัดพิษณุโลกนะคะนี่เลย ไป สั่งค่ะ
อ้าวมาแล
ว้าวมาแล้วค่ะ
้วนะครับตอนนี้ ปังมาก ตอนนี้ก็
แบบ ทุกเมนูนะคือเยอะจริงๆนะอ่ะอันนี้ดอลลี่นะคะอันนี้ฮอทดอกนี่ก็เป็นแหนมนะคะยำข้าวโพดนะคะปูก็คือปูเป็นชิ้นๆเลยแล้วก็อันนี้เป็นยำปลาหมึกนะคะแล้วก็ยำหอย
อือหือ ดอลลี่ ใช่ เป็นปู
เขาเรียกว่าหอยหรือเรียกว่าไข่คะอ๋อไข่ค่ะอีห่ากูไปละ
อ่าไข่แดง ไข่เค็ม <laughs>
ยำหมูนะคะไข่เยี่ยวม้า
เออ
แล้วเราก็จะมีหอยด้วยอันนี้เป็นหอย
ประมาณหอยแมงภู่นิวซีแลนด์
อะ เออ
อ่าใช่
อ่ะ กูว่ากูต้องทำการบ้านก่อน
ใช่ <laughs>
ยำกุ้งสดก็มีค่ะ
กุ้งสดนะครับ
แซลมอน
แซลมอน
พร้อมยังขอจานขอช้อนหน่อยค่ะ
นี่เราสั่งมาทั้งหมดกี่จานอ่ะ
วันนี้สั่งมา
อย่างละสอง
อย่างละสองแต่ประมาณน่าจะประมาณเกือบ50
อย่างละสอง
จาน
ใช่เยอะมากๆนะ
ตั้งจานไว้อย่างนี้แล้วก็มานับ
ใช่
ครับ
อ่ะลุยค่ะไปเริ่มมือทุกคน
อ่ะ แจกอาวุธนะครับ
ได้มากอ่ะ
เฮ้ยดีเลย
อือหือ
แต่มันต้องอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพี่ไก่เออ
ดี
อืม อือหือสดแรงมาก
หืมแรงมาก
สดแรงมากแม่ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะแมงกะพรุน คือดีอ่ะ ชิมไม่เป็น
จริงเหรอ
ไอ้มึงกินแบบแรงๆก็คือเยอะๆที่ของโค้งอ่ะ มึงให้กูตักพริกซะเยอะเลย
เขินเปล่า
ก็เผ็ดนะ
เผ็ด แต่อร่อยนะ
อร่อยอ่ะ อือหือ
หืม
ไง
สดมาก ไม่น่าเชื่อว่า20 บาทถูกมากเลยนะครับ
ใหญ่มากเลยเนาะ
งง
อ่ะ อันนี้คือกุ้งสดนะทุกคนเปิดมายังวะเปิดแล้ว <laughs> อันนี้คือกุ้งสดเนาะ
กินแซลมอน
ต้องบอกก่อนว่า
เนี่ยกำลังจะกิน
เซอร์เนี่ยไม่ค่อยกินกุ้งสดนะครับถ้าไม่สดจริงๆอันนี้จะพิสูจน์กันว่าสดจริงหรือเปล่า
แต่จะหาอะไรเล่นก่อน
สดจริงหรือเปล่า 10 10
ดี
คิดนานมาก
ดีเลย
ได้
ได้
ได้อย่างเดียว
ไม่ได้อยู่ได้อย่างเดียวไม่ได้อยู่
ได้
ดีเลยแต่เมื่อกี้คิดนานนะ
อร่อยมากแล้วสด
เจ้าของร้านมองอยู่ใช่ไหม
<laughs> ใช่เราแบบอย่างนี้อยู่ไง จะพูดจริงๆก็คือกลัวเขาด่า <laughs> อร่อยอร่อยนะครับอร่อย
เอา มาแล้วจ้า
กุ้งแม่น้ำ
นี่คือแบบอันเนี้ยเหมือนเป็น signature ของร้านจริงๆร้าน20 บาทอันนี้นะ
อืม อือหือ
สุดยอดนี่250ลูกค้าดูค่ะคุณลูกค้าค่ะ250ค่ะ อ๋อโอเค ไม่หรอก
ต่อเลยต่อเลย
นี่ค่ะนี่ให้ดูนะมือเท่ามือเลยจริงนี่ อ่ะคำนี้
อืม
กูว่าคนข้างๆอยากกินมันแล้วแหละ
มันคือปัง
นะ
ยั่วๆแม่ยั่วๆขอยั่วแบบ
เอาเมื่อกี้เปล่า
<laughs>
ไม่ร้อนค่ะ
ได้ไหม
ดูนี่
ได้ไหม
ได้มากอ่ะ
หืม สดไหมแม่
มึงไม่ได้กินแล้วแหละมันนะกูกินหมดแล้ว
<laughs> ยกให้เลยอะมึงแดกขนาดไหนกูยกให้เลยแม่อะ
ดี
อ่ะต่ำ
ไม่ใช้มือเลยนะฮะ
อ่ะ
ว้าว
ดีมากจริงๆดูดินี่
เต็ม 10 ให้
ต้องยกขึ้นมาไว้ใกล้หน้าไหม
อ่ะได้
โอ้โห
โอ้ยมันเยิ้มมันเยิ้ม
ใหญ่ปะ คือว่าน่าจะเท่าหน้าแล้วอะจริงๆ
มันเยอะไหมแม่
ปัง
ยกช้า
ดูหน้าทีมงาน
อ่ะยั่วแล้วดูหน้าทีมงานแล้วครับแพนมา
ดูหน้าทีมงาน
โหยหาความรักความเมตตาจ้ะ
ไม่ได้แดกสักคนค่ะ กูแดกคนเดียวค่ะ
เออ
คือโอเคอะในพิษณุโลกนะพิกัดพิษโลกมาได้
ได้อ่ะ คือดีเลย
อันนี้คือเมื่อกี้นะคะเจ้าของร้านบอกว่าแถมมาให้นะคะ เป็นเมนูข้าวหมูกรอบนะคะนี่เลย
ดู อืม
แต่ว่ากุ๊กไก่ไม่ได้กินหมูเนาะแต่เดี๋ยวให้ทุกคนชิมอ่ะชิมเลยค่ะ
แน่นอนมา
สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวให้ดูเมนูใกล้ๆมาดูนี่ เห็นไหมเมนูคือเยอะมากยำเยอะมากนะคะสามชั้นทอดน้ำปลาพี่เขาบอกนะคะสามชั้นทอดน้ำปลาแล้วก็แบบยำมียำทุกอย่าง
อ่าสาม <laughs> เออ
อ่ะชิมร้านส้มตำเสือโคร่งนะคะ65นะคะ อยู่ในตัวเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
อือหือ
เดี๋ยวให้ contact ร้านเอาไว้นะคะ แล้วก็ตามไปเลย contact ข้างล่างนี่เลย
อืม อร่อย
ตามไปเลย นี่ให้ดูหมูกรอบความแบบ
อร่อยมาก
อ่ะ
อร่อยจริงอร่อย
ได้ไหม ได้
ได้ ได้หมูไม่เหนียวกรอบอร่อย
ยำเยอะมาก เลิศค่ะ
ไม่เค็มเกินนะครับ
อันนี้คือเมนูที่เรากิน
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาถามคะแนนแต่ละคนว่าอาหารร้านเนี้ยเราให้คนละกี่คะแนนนะครับสำหรับไอซ์คือ10คะแนนครับ
หมดเกลี้ยงอ่ะ ของพี่ก็คือ10เพราะมันอร่อยมากจริงๆแล้วเขาย่างกุ้งคือมันแห้งดีมากเลยแล้วมันมีมันด้วย
อือหือ เตอร์ให้10แบบ10 10 10ไปเลยนะครับเพราะว่ายำเนี่ยคือดีมากๆแล้วก็แบบ
อ่ะยำเด็ดจริงๆนัว
ยำจริงอันนี้ต้องยอมนะครับน้ำยำ
ใช่แล้วที่สำคัญคือราคา20 บาทต่อจาน
อืม
ถูกมาก
เท่านั้น
ใช่
จานนี้จานอย่างเงี้ย20 บาทคือถูกมากจริง
ใช่ แล้วปริมาณคือไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับ
ๆใช่
แบบคุ้มค่ามากอืม
EP หน้านะคะใครอยากให้ไปทำอะไรนะคะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวตามกันเลยว่าครั้งหน้าเดี๋ยวจะพากินอะไรนะคะแต่วันนี้นะคะเดี๋ยวกุ๊กไก่ให้ contact ร้านนี้ไว้ข้างล่างนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งมาด้วยนี่ช่องทางนี้เลย เมาส์มอย
กระเมา
ไม่ อร่อยอร่อย
อร่อย
ว่าไงคะแนนกี่คะแนน
ให้10 10 10แล้วก็สับด้วย
เฮ้ยแต่มันอร่อยจริงๆนะไม่มัน
ใช่
เออ
เปรี้ยวมันแบบแล้วมันเผ็ดพอดีคือพริกเขาก็เป็นพริกสดอะไรอย่างงี้ไง
ใช่ อือหือ
มะนาวก็เป็นมะนาวจริงไม่ใช่มะนาวขวดอะไรอย่างเงี้ย
อย่า
คือมันก็เลยอร่อยจริงๆนะจุดเด่นร้านยำก็คือพริกกับมะนาว
ใช่
ต้องเป็นมะนาวลูกต้องเป็นปลาร้า
ต้องสด
ปลาร้าเออปลาร้า
อีกปลาร้าก็ต้องนัว
เออ
นัวไม่เหม็น
ปลาร้าเนี่ยก็ใช่ปลาร้านี่ก็ไม่เหม็นนัว
อือหือ
คือชอบนะพิษณุโลกนะคะมาได้เลยนะคะ20
ดีดี
บาทถูกมาก
20 บาท
จริง
ปัง
ปังมาก
คือวันนี้สั่งไปประมาณเกือบ100จานนะ50 กว่าจานได้นะแต่หมดไปแค่พันอะ
ใช่50 กว่า
พันต้นๆคือถูกมากแก ชอบ อ่ะแกยังไม่ปิดกล้องอีก